สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหาร ที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิดเช่นแบงค์
ต้นปกติพี่ทำอาหารบ่อยไหมพี่
ก็อยู่บ้านก็จะทำเองครับพี่จะถนัดอาหารไทยแต่อาหารฝรั่งก็พอทำได้
พี่แบงค์
อ้าว
ไปได้แล้ว
ไปไหนคุยยังคุยพี่ต้นกันอยู่
จะไปไหนเนี่ย
ไปทำอาห
เลย
โอ้โหมาถึงก็เอาตัวน้องพี่ไปเลย
าร
ครับตอนนี้นี่ทางขวาผมพี่ต้นนะฮะแล้วนี่ทางซ้ายนี่คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับเข้าสู่รายการ
ครับ สวัสดีครับ
Kitchen Bank นะฮะ กติกาก็คือพี่เนี่ยจะไม่รู้ว่าจานไหนเป็นของใครแต่พี่เนี่ยจะเป็นคนตัดสินว่า
จานไหนอร่อยกว่ากันใช่ไหม
ใครอร่อยกว่าใช่ โอเคแล้วตอนนี้ไปแล้วนะพี่
อย่าเสียงดังนะ
ครับ
ทำอะไรกัน
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว
ตอบพร้อมกันเลย <laughs> นัดกันมาหรือเปล่าเนี่ยโอเคไปทำเดี๋ยวพี่จะรอชิมนะ
ไป แล้ว โอเคแต่
เดี๋ยวรอชิมนะ
เราวันนี้เราก็จะมาทำเมนูนี่นะฮะเป็น อภินันทนาการจากโปรดิวเซอร์เรานะฮะบินไปถึงอิตาลีนะฮะซื้อพาสต้าสีสีอันนี้กลับมาให้พวกเราลองหัวใจดอก
ค่ะ จริงเหรอ ใช่น่ารักมาก
ไม้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะทำเมนูพาสต้าอาราเบต้าก็คือคล้ายกับว่าเป็นซอสมะเขือเทศแต่ว่ามันจะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงเราก็ใส่หัวหอมสับ
น่ารักมาก อือฮึ โอเค
แล้วก็มีกระเทียมนิดนึง
หมดเลยไหม
ใส่หมดเลยหมดเลยแต่อันนี้ต้องผัดเร็วหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้แต่งรสชาติด้วยเกลือกับพริกไทยนะฮะ
โอเค โอเค
เกลือนิดนึง
อันค่ะ
นะ นี่
มันจะเริ่มกระเด็นหน่อยละ
เริ่มกระเด็น
ใช่
มีน้ำด้วยระวังนะ
อืม
นี่คนนี้ใช้ได้ ตอนนี้เราก็จะใส่นี่หน่อยนะฮะ
อันนั้นคืออะไรคะ
ใส่ไทม์ฮะไทม์
อ๋อ
ใส่นิดนึง
นิดนึง
แต่เวลาตอนเรากินเราก็เอาออกหมดก็ได้
เอาออกเนาะ
แล้วมันก็จะมีกลิ่น
โอ้ยหอมมากอ่ะแค่นี้ยังหอมแล้วอ่ะ
เนื้อหอมออกมาใช่ครับไวน์ขาวระวังนะฮะ
กระเด็นโอเค
นี่ก็ให้แอลกอฮอล์ระเหยออกนะฮะ
อือฮึ
นี่ครับใส่ซอสพริกผสมมะเขือได้เลย
ใส่ซอสเดี๋ยวนะ
นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ
ถ้าเกิดซอสพริกก็ใส่ประมาณสัก
สองช้อน
2 ช้อนไหนลองชิมก่อนได้เลยครับตอนนี้ว่าเราต้องเพิ่มอะไรหรือเปล่าร้อนนะฮะ
ได้
แต่จะมองยังไง
อืม
เธอก็
แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ
อร่อยแล้วเนาะแน่ใจนะ
แค่ใส่ซอสแค่เนี้ยอะให้แบงค์ชิมป่ะ
ไม่ต้องเพิ่มแล้วเนาะ ร้อนไหม
ร้อน
จริง บอกฉัน
โอเคละ
เนาะแค่นี้ก็เอาอร่อยแล้ว
ฝัน บอกกับฉันว่าเธอ
ตอนนี้ก็ต้องแยกเป็น2 จานแล้วนะ
ไง เปลี่ยนคน
นี่เขาใส่ตาเหมือนไม่ยอมแพ้เนี่ย
ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อนเดี๋ยวมาแต่งทีหลังแบงค์หั่นให้หน่อยสิชีสอะ
อันไหนครับ อ๋อขูดใช่ไหม
เธอไปหมดเลยจ้ะ
เลยใช่ไหมเฮ้ยโอเคเฮ้ย
แบงค์อะ แกล้งมันปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง จากหน้าตาเนี่ยพอจะเดาออกไหมว่าจานไหนเป็นของใคร
อันเนี้ยน่าจะเป็น ของน้อง
ทำไมอ่ะ
มันดูบางๆดูบางๆไงดูบางๆดูไม่ฟู
อ๋อดูบางๆค่ะ ดูไม่ฟู
ของนี้ก็ดูฟูๆตัวเขาจะฟูๆเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ไหม
แปลว่าอ้วนใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ฟูฟูไม่ใช่อย่าไปใช้คำว่าอ้วน
ครับพี่ครับพี่
นะก็ไม่รู้ทายถูกป่ะนะครับ
อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องลองชิมก่อน
ไม่รู้ไม่รู้ต้องลอง
ต้องชิม
ใช่ไหม
ชิมก่อนดี
ก่อนต้อง
ต้องลองชิม
กว่า
ชิมก่อนค่ะ
ก่อนนะ
ดูจากสีหน้านี่
หน้าตาอาจจะไม่ดูดีแต่ว่ารสชาติโอเคนะ
เฮ้ย หน้าตาไม่ดูดี
ของ ดูเลยรู้เลยเนี่ยจะเฉลยพี่แล้ว
อาการออกอาการออก
อาการออกโอเคนะรสชาติโอเคใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวรอ
ชามนี้มั้ง รสชาติแตกต่างกันเลยนะสองจานนี้
อืม
จริงๆแตกต่างกันเลย
แตกต่างกันยังไงอ่ะ
อันนี้จะออกเบาๆหน่อยดูจากรูปร่างนะเบาๆรสชาติก็จะเบาๆ
เบา
อืม
อันนี้ฟูๆก็จะออกเข้มข้นหน่อย
อ๋อค่ะ
พอตัดสินใจได้ไหมว่าอันไหน คนจะเป็นผู้ชนะ
ถ้าถามพี่นะครับ แบบพี่เลือกจานนี้ครับ
Yes ชนะอีกแล้ว
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะในความจริงเนี่ยคุณเมเปิลนี่เป็นคนผัดทำเองทั้งสองอย่างเลยนะทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง เหรอจริงป่ะ
พี่ทศอึ้ง
แต่ว่าเหตุผลที่ของผมเข้มข้นกว่าเพราะว่าของผมอ่ะอยู่ไม่ใช่อยู่ก้นเขาเรียกว่าไงนะก้น
เป็นคนปรุงเอง
อยู่ก้นกระทะเปิ้ลเป็นคนตักก่อน
กระทะใช่